ถ้าประชาชนของเราที่เรียกในนามของเราจะถ่อมใจลงและอธิษฐาน และแสวงหาพระพักตร์ของเรา และหันกลับจากทางชั่วของเขา เราจะได้ยินจากฟ้าสวรรค์และยกโทษบาปของเขา และจะรักษาแผ่นดินของเขาให้หาย พี่น้องในยุคสมัยนี้เราพบเจอปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นความแตกแยกในสังคม ในครอบครัวเราเอง ความแตกแยกในความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวนี้ง่ายมากเลย คนที่แต่งงานกันแป๊บเดียวก็สามารถที่จะหย่ากันได้ การที่แต่ละคนไม่สัตย์ซื่อต่อกันนะคะ แต่งงานกันได้แป๊บเดียว ผู้ชายก็ไปมีกิ๊กไปมีแฟนใหม่ หรือแม้กระทั่งผู้หญิงก็อาจจะนอกใจสามี มันเป็นความแตกแยกแตกร้าวในสังคมนะคะ หรือปัญหาเศรษฐกิจ ความเครียดต่างๆ ในยุคนี้เป็นยุคที่อยู่ยากมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราหลีกหนีความเครียดไม่ได้เลย ความเครียดจากรอบด้าน หรือบางคนครอบครัวแตกสลาย ลูกที่มีพ่อแม่เลิกลากัน ทำให้ลูกนั้นเคว้งคว้างเหมือนกันนะ แต่คำตอบมันไม่ได้อยู่ที่เราจะโทษใคร หรือรอให้ใครคนหนึ่งเปลี่ยนเพื่อเรานะ แต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงพี่น้องมันเริ่มต้นที่ตัวเราเอง เราไม่สามารถเปลี่ยนโลก เราไม่สามารถเปลี่ยนสังคม เราไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้ แต่สิ่งที่เราเปลี่ยนได้คือการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เราต้องยอมถ่อมใจ ที่จะยอมรับว่าเราไม่สมบูรณ์ เราเองก็ไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเราอย่าคาดหวังให้คนอื่นนั้นสมบูรณ์ แต่ขอพระเจ้าเปิดตาเราที่เราจะเข้าใจ เบื้องหลังนะคะ สมมติว่าสามีของเรานอกใจเรา เราอย่าเพิ่งโทษนะคะ แต่ขอพระเจ้าเปิดตาเราให้เรามองเห็น ให้เรามองในสิ่งดีของเขา มองว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงไปมีคนอื่น หรืออะไรแบบนี้นะคะ เราอธิษฐานสื่อสารกับพระเจ้า และแสวงหาพระเจ้า หาความจริงในพระวจนะของพระเจ้า ในถ้อยคำของพระเจ้าจะมีแนวทางให้กับเรา ในการที่เราจะลื้อฟื้นสิ่งที่แตกสลาย ในการที่เราจะลื้อฟื้น ความปลักหักพังทั้งหลายนะคะ ถ้าสิ่งเหล่านั้นเรามีส่วนในความผิด เราก็ต้องหันจากความผิดของเรานะ สิ่งที่สำคัญคือเราถ่อมใจต่อพระเจ้า เราไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้ด้วยตัวเอง เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ด้วยตัวเอง แต่สิ่งที่เราเปลี่ยนได้ก็คือเราเริ่มต้นเปลี่ยนที่เราก่อน ตอนที่ข้าพเจ้าแต่งงานแรกๆพี่น้อง ข้าพเจ้าทำงานหนักมากเพื่อจะเปลี่ยนสามี ให้เขาเป็นแบบที่ข้าพเจ้าต้องการนะ แล้วข้าพเจ้าไม่สามารถเปลี่ยนได้ มันทำให้เราเกือบแยกทางกัน เพราะว่าข้าพเจ้าไม่สามารถทนได้ แต่ในวันนั้นพระเจ้าเรียกข้าพเจ้า แล้วบอกว่า ให้เราปล่อยวางทุกอย่างไว้ที่พระเจ้า แล้วการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นที่ข้าพเจ้านั้นต้องเปลี่ยนตัวเองก่อนนะคะคนแรกเลยที่พระเจ้าเปลี่ยนคือข้าพเจ้าเอง แล้วเมื่อข้าพเจ้าเปลี่ยนพี่น้องการอัศจรรย์มันเกิดขึ้นเพราะเมื่อข้าพเจ้าเปลี่ยนสามีก็เปลี่ยนนะคะ สิ่งแวดล้อมรอบข้างทุกสิ่งก็เปลี่ยนตาม เพราะนั้นบางครั้งเนี่ยเรามัวแต่จดจ่อ โทษคนอื่นคอยโทษสังคมคอยโทษสิ่งที่เราไม่มีคอยโทษว่าเราต้นทุนน้อยนะคอยโทษว่าเพราะว่าเราเริ่มต้นมาไม่ดีพี่น้องเลิกโทษ แล้วเราแสวงหาที่พระเจ้าก่อนนะ เพราะว่าพระเจ้ารู้จักชีวิตของเราดีและพระเจ้าพร้อมที่จะช่วยเราแต่ให้เรานั้นหันกลับนะจากความบาปของเราเองให้เราหันกลับจากเนื้อหนังของเรา แล้วถ่อมใจต่อพระเจ้าเราบอกพระเจ้าว่า พระเจ้าลูกไม่สมบูรณ์ขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงลูกก่อน และขอพระเจ้าขยายเขตแดนความคิดของลูกขอให้ลูกมองคนอื่นในสิ่งดีที่เขามี เมื่อก่อนนี้ข้าพเจ้าจะมองสามีด้วยการจับผิดนะแล้วก็โกรธแล้วก็งอนในสิ่งที่เขาไม่ดีแต่พระเจ้าเตือนข้าพเจ้าว่า ทำไมเราไม่ปิดตาในสิ่งที่ไม่ดีของเขาแต่ให้มองที่ความดีนะคะข้าพเจ้าจึงเปลี่ยนคำอธิษฐานใหม่ เวลาที่เขาทำให้ข้าพเจ้าอารมณ์เสียหรือทำไม่ดี จริงๆไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีแต่ว่าหลายสิ่งเขาทำมันไม่ถูกใจเรา แล้วมันอาจจะเป็นนิสัยของเขาที่เราเนี่ยรู้สึกว่าต่อต้านนะคะ แต่นั่นไม่ใช่ความผิดของเขานะเพราะว่าแท้จริงแล้วคือเขาดีนะคะแต่เราเลือกมองสิ่งที่มันทำให้เนื้อหนังเราต่อต้านและเราก็จะอารมณ์เสียเราจะหงุดหงิดเราจะเครียด ข้าพเจ้าจึงเปลี่ยนใหม่นะคะข้าพเจ้าบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าขอปิดตาของลูกจากสิ่งเหล่านี้ที่มันรบกวนความรู้สึกของลูก ทุกครั้งขอพระเจ้าเปิดตาของลูกและให้ลูกนั้นโฟกัสในสิ่งดีของเขาให้มองทุกสิ่งที่เขาดีนะคะ แล้วหลังจากนั้นพี่น้องมุมมองของเราก็เปลี่ยนไป บางครั้งการเปลี่ยนแปลงตัวเราเองคือการเปลี่ยนมุมมองให้ถูกต้องนะคะอย่าเป็นคนที่อคติอย่าเป็นคนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง แล้วทุกสิ่งมันจะดีขึ้นให้เปลี่ยนที่เราก่อนนะคะให้เราอธิษฐานแบบนี้ด้วยกันนะคะ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของลูกพระองค์เจ้าค่ะ มันไม่ใช่ทุกสิ่งที่จะทำให้ลูกนั้นพอใจหรือมีความสุขหรือสมอย่างที่ใจลูกต้องการแต่พระเจ้านั่นคือเนื้อหนังลูกอธิษฐานขอพระองค์ทรงตรึงเนื้อหนังของลูกไว้บนกางเขนแต่ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเข้ามาแล้วควบคุมอยู่เหนือความรู้สึกของลูกอยู่เหนือความคิดอยู่เหนือการกระทำอยู่เหนือท่าทีทุกอย่างให้ทุกสิ่งนั้นถวายเกียรติแด่พระเจ้าและให้ชีวิตของลูกนั้นเป็นชีวิตที่สะท้อนถึงความดีความรักและความงดงามของพระเจ้าที่จะสำแดงผ่านชีวิตของลูกพระเจ้าให้ลูกมองคนอื่นมองสถานการณ์ด้วยสติปัญญาและการแยกแยะ และเอาสายตาของลูกนั้นออกจากสิ่งที่รบกวนอารมณ์ พระเจ้าสิ่งที่เป็นด้านลบ สิ่งที่ไม่ถูกใจลูก แต่ขอให้ตาของลูกนั้นโฟกัสในสิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ดีและน่ารัก โดยเฉพาะในชีวิตของผู้อื่น โดยเฉพาะในคนรอบข้างของลูกนั้นพระเจ้า ให้ลูกนั้นมองส่วนที่ดีของพวกเขา และให้ลูกนั้น มองข้ามส่วนที่ไม่ดีของพวกเขาไปพระเจ้า แต่ให้สายตานั้นจดจ่อที่ความดี และนั่นเพียงพอ พระองค์เจ้าค่ะ พระเจ้าขอพระองค์ทรงเปลี่ยนลูกก่อน ที่ลูกจะเป็นคนที่พระเจ้าสร้างให้ลูกเป็น พระองค์เจ้าค่ะ คือคนที่มีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นคนที่มีความรัก ความอดทนนาน เป็นคนที่มีใจเมตตา พระองค์เจ้าค่ะ เป็นคนที่เต็มไปด้วยสันติสุข และความคิดแง่บวก และชีวิตนั้นจะดึงดูดแต่สิ่งที่เป็นบวกเข้ามา พระเจ้า เพราะว่าเราเป็นแบบไหนเราก็ดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาพระเจ้า พระองค์ที่รัก ขอพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงเรา เปลี่ยนแปลงลูกพระองค์เจ้าค่ะ ให้เราเป็นคนที่น่ารัก ให้เรานั้นเป็นคนที่ดีพร้อมรอบคอบในสายพระเนตรของพระองค์ สิ่งใดที่เรายังไม่ถูกต้อง ขอพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงเราพระเจ้า เพื่อให้น้ำพระทัยของพระองค์นั้นสำเร็จในชีวิตของเรา และเพื่อให้เรานั้นมีบุคลิกภาพที่เหมือนกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเกิดผลของพระวิญญาณเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับการหนุนใจจากพระวจนะของพระเจ้า ถ้าพี่น้องชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าพี่น้องต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆ สามารถที่จะกดได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ